สวัสดีวันแม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันแม่ที่เมืองไทยเนาะค่ะ แม่ส้มอยู่ฟินแลนด์มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบักองุ่นค่ะ บักองุ่นปลูกนี่ก็ประมาณจักปีแล้วล่ะ เกิน5 ปีค่ะ 6-7 ปีแล้วล่ะ ปลูกข้างบ้านนี่พี่น้อง ฝั่งนี่แดดดี ปกติองุ่นสิปลูกยากเนาะค่ะ เมืองหนาว ฟินแลนด์เนี่ยปลูกกันได้บ่กี่สายพันธุ์ดอกค่ะ ต้องเลือกสายพันธุ์ให้ถืกกับอันลักษณะภูมิอากาศเนาะค่ะ องุ่นเขาสิเป็นนั่นผลไม้ที่มักความร้อนค่ะ ฟินแลนด์หนาวเนาะค่ะ บางช่วงอากาศหนาว-30กว่าเลย แต่ว่าพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ที่ทนค่ะพี่น้อง พันธุ์ที่ทน พันธุ์ซีวิกา ต้นกำเนิดนี่แม่ส้มเคยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตน่าจะมาจากรัสเซียค่ะ พันธุ์ซีวิกา รัสเซียก็บ่ไกลจากฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ รสชาติหอมพี่น้อง หอม เวลาสุกออกมานี่จะเป็นสีม่วงๆดำๆเนาะค่ะ แต่ว่าก็สำหรับเฮ็ดไวน์ดีพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันหน่วยบ่ใหญ่ค่ะ หน่วยเขาสิบ่ใหญ่แล้วก็แต่ว่าหอม เปลือกหอม แล้วก็มันก็สิมีเม็ดข้างใน มันหน่วยบ่ใหญ่เลย มันเลยเพาะเม็ดง่ายค่ะ แต่ว่าก็หวานพี่น้อง หวาน นกมากินว่าซั่น หวาน ลูกบ่ใหญ่เลยเหมาะเฮ็ดไวน์ค่ะ เพราะเปลือกเขาหอม แต่ละปีนี่แม่ส้มก็เฮ็ดไวน์ได้ประมาณ20 กว่าขวดนะคะ นี่ ดกดกพี่น้อง อันนี้แฟนแม่ส้มก็ตัดอันใบเนาะค่ะ ตัดใบออกเพราะว่ามันคลุมบ้านโพดพี่น้องเอ้ย คลุมบ้าน เพราะว่ามันเป็นบ้านล็อกเฮาส์บ้านไม้เนาะค่ะ ย้านบ้านพัง ย้านไม้พัง คันมันคลุมหลายค่ะ คันมันคลุมหลายไม้ก็สิบ่ได้รับแสงแดด อากาศก็สิบ่ อันหยังล่ะ บ่ระเหยดีนะ ก็เลยตัดออก ดกพี่น้องเอ้ย หั่นละ เดี๋ยวคันมันนั่นสุกจั่งใดแม่ส้มสิพามาอัปเดต เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่แหม ปีที่แล้วบ่มีเวลา ฮอดแต่บ่ได้เฮ็ดไวน์ค่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้สิเก็บเอาอยู่ดอกค่ะ มีอันเฮ็ดไวน์ก็มียีสต์นะคะ ยีสต์ที่สำหรับเฮ็ดไวน์ อันลูกมันหล่นพี่น้อง นกมากิน นกมากินต้นน้อยๆมันเต็มอยู่ เนี่ยต้นน้อยๆนี่ต้นองุ่นเด้พี่น้องนี่ นี่ต้นน้อยๆเต็มแต่ว่าก็บ่รู้ว่าต้องใช้เวลาจักปี เพราะว่าแม่สมซื้อมาจากห้างเนาะค่ะซื้อต้นพันธุ์มาจากห้างบ่รู้ว่าเป็นต้นที่เขา เปลี่ยนรากเปลี่ยนอิหยังก็ เปลี่ยนต่อเป็นหยังมาบ่ นี่ค่ะต้นมันนี่ค่ะ ต้นนี่ก็อันน่าสิ2 ปีแล้ว ในมันโลนอยู่นี่ไหมคะในโลนอยู่เนี่ย ดกดกค่ะ เดี๋ยวจังไดถ้า มันสุกแล้วแม่สมสิพามาอัปเดตเนาะค่ะ เวลามันสุกงามงามพี่น้อง ดำดำม่วงม่วงหอยอ้นต้นแอนเต้นเต็มอยู่ค่ะ คุ้มบ้านเต็มอยู่พี่น้อง โอเคเนาะค่ะแม่สมไปเฮ็ดสวนกันค่ะวันเสาร์ เดี๋ยวจังไดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ